สวัสดีค่ะอาจารย์นาตยาสมบูรณ์กุลค่ะ
ครับ
หัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์ค่ะ ก่อนใช้งานต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะใช้ตัว BIGBOT AI อะค่ะ เราก็มีการใช้งาน AI ตัวอื่นมาบ้างแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่า BIGBOT AI ก็น่าจะเหมือนกับ AI ทั่ว ๆ ไปที่เราเคยใช้นะคะ แต่พอได้เข้าคลาสอบรมที่ทาง BIGBOT จัดให้อะค่ะ แล้วก็เป็นคลาสพิเศษที่สำหรับคุณครูที่จะนำไปสอนต่อนะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ BIGBOT AI มันสามารถที่จะ gen ได้มากกว่าที่เราคิด ตัวอื่น ๆ ที่เราเคยใช้งาน มันก็มีบางส่วนที่ยังไม่ตอบโจทย์เรามากนักสำหรับ BIGBOT AI ส่วนใหญ่จะตอบโจทย์เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ใน main ทางการศึกษา แล้ว BIGBOT AI ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเขียนแผนได้ด้วยนอกเหนือจากการออกข้อสอบ ซึ่งที่เหลืออย่างอื่นเนี่ยเขาจะสามารถออกข้อสอบได้เพราะเราจะใช้เรื่องนี้เป็นหลักอยู่แล้วค่ะ แต่ตัว BIGBOT เนี่ยยังสามารถที่จะช่วยให้เราทำแผนการสอนได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้เอา Prompt Engineer ไปสอนให้เด็กได้เรียนรู้นะคะ ว่าหลักการของ Prompt จริง ๆ แล้วอะค่ะเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่เขาจะใช้ AI ซึ่งเด็กทุกคนนะคะเขาเคยใช้ AI อยู่แล้ว ไม่ว่าจะผ่านตัวไหนก็ตามนะคะเขาเคยใช้อยู่แล้วแต่การใช้งานของเขาเขาใช้เหมือนคนคุยกับคน ดังนั้นเวลาคนคุยกับคนอะมันไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เขาอยากได้ ดังนั้นเขาก็เลยต้องรู้หลักการของ Prompt ก่อน ซึ่งเชื่อว่า Prompt Engineer ค่ะ มันเป็นหลักการเดียวกันกับเกือบจะทุกอันสำหรับ AI อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเขารู้หลักการ Prompt Engineer ผ่าน BIGBOT AI อะค่ะ เขาจะสามารถนำหลักการของ Prompt เนี่ยไปใช้งาน AI ได้อย่างถูกต้องและได้ผลลัพธ์อย่างที่อยากได้ค่ะ แผนที่มีอะนะคะพอดีว่าสอนตัวโปรเจกต์อยู่ ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะ เด็กจะมีปัญหาเรื่องของการทำเล่ม การทำโปรเจกต์ตัวที่เขามีปัญหาคือตัวรูปเล่ม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถเอา BIGBOT เนี่ยไปช่วยให้เขาสามารถทำเล่ม เขียนหลักการและเหตุผล เขียนข้อเสนอโครงการอะไรต่างๆ ที่เขามีปัญหาเรื่องของการประดิษฐ์ตัวอักษรนะคะ สามารถทำให้เขาสามารถทำเล่มออกมาได้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลานานเป็นเทอมเดิมหรือเป็นเดือนๆจะสามารถทำให้เขาทำโปรเจกต์ได้เร็วขึ้นค่ะ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ